อร่อยทุกคน ตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ที่โอลิว่านะคะ ที่ราชบุรี คาเฟ่ใครมานี่ต้องสั่งเลย พิซซ่าเตาดิน อร่อยแป้งนุ่มมาก ขอตัวไปกินก่อนนะคะ